สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงรอบเช้าๆนะครับ ก็อีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับพี่นะครับกับพระหนึ่งชุดแนววันนี้ต้องใช้ว่านอกสถานที่เลยพี่นะเพิ่งได้พระมานะครับผมจัดให้เลยนะครับราคาแบบรัวๆนะครับ วันนี้นอกสถานที่นะครับนะคือแบบเร่งด่วนนะครับจัดให้ในชุดรอบเช้านะครับเดี๋ยวจะกลับไม่ทันไงพี่นะครับเล่นกันสดๆตรงนี้เลยนะครับพี่ๆจะได้มาปุ๊บเล่นให้ปั๊บเลยนะครับไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะครับมาลองรับชมดูสิพี่นะครับในชุดรอบเช้านี้ของเรามีอะไรพี่ๆรับชมบ้างนะครับมาเดี๋ยวผมลองให้ดูนะพี่นัทนะครับแหมวันนี้แสงก็พอพอได้นะนะอ่าแสงก็พอได้นะพี่นัทนะครับรายการแรก นะครับสำหรับรายการแรกนะพี่นัทนะครับจัดไปด้วยอ่าหลวงปู่ทวดดีกว่านะครับผมดูเป็นของอาจารย์นองนะ พี่ๆครับผมดูเป็นของอาจารย์นองครับพี่ โหแล้วดูเนื้อดิ เนี่ยผมพยายามจะซูมให้ดูเนื้อแบบชัดๆเลยนะพี่นะ นะครับของอาจารย์นองครับพี่เนื้อสวย นะครับผมดูเป็นของอาจารย์นองแน่นอนพี่สำหรับองค์นี้นะหลีกหนีไม่พ้น นะครับยังไงก็อาจารย์นอง ได้สวยได้เก่าพี่นะรู้เสียบเดิมนะพระแบบนี้จริงๆพระแท้ดูง่ายนะนะครับผมขออนุญาตขยื่นหน่อยนะจริงๆพระแบบเนี้ยเอ่อเป็นพระซึ่งผมดูยังไงก็แท้พี่นะครับแท้ดูง่ายนะครับเอาสามร้อยแล้วกันพี่ของอาจารย์นองนะ นะอาจารย์นองเอาสามร้อยบาท นะครับพี่พี่จ๋าอาจารย์นองเอาสามร้อยเดี๋ยววางไว้ด้านด้านบนแล้วกันเนาะสามร้อยแล้วก็องค์ต่อไปนะครับที่ผมได้มานี่เลยพี่นะผมได้มาหลวงพ่อพรหมพี่นะเป็นสมเด็จนะพี่ดูความแห้งความหิ่งของเขานะ นะพี่พี่ลองดูนะความแห้งและความหิ่งของเขาพี่นะครับต้องใช้คำว่าเดิมสุดๆอ่ะ เนี่ยพี่ดูผิวได้เลยนะครับนี่คือสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นะครับสมเด็จหลังยัน นะครับ หลังยันหลวงพ่อพรหมนะครับพี่จ๋าหลังยันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่ชัดเจนมาก เห็นไหมชัดเจนด้วยเอ่อก็ได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นยันผิวพรรณเนื้อโลหะ นะครับราคาเบ้า วัดช่องแค นะพี่จ๋าวัดช่องแคเอาสามร้อย ผมบอกแล้วธรรมชาติพระพี่นะครับนำมาหลอกตากันไม่ได้หรอกนะครับได้มาผมให้เลยนะครับพี่จ๋าได้มาผมให้เลยองค์นี้นี่อยู่ในกรอบเก่าพี่นะครับพี่พี่จ๋าองค์นี้เป็นเนื้อพระสมเด็จเลยนะ นี่เป็นไงพี่รอบชุดรอบเช้านะยังไม่ได้แกะดูเลยพี่เพิ่งได้มานะ ได้มาผมลงให้เลยนะครับพี่ได้มาผมลงให้เลย เก่าจริงเดิมจริงครับพี่นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอะไรปากบางด้วยไม่มีอุปกรณ์แกะด้วยนะครับในชุดรอบเช้านะนะครับไม่มีอุปกรณ์แกะด้วยนะครับแล้วห่วงก็หักดูดิเนี่ยมาแบบนี้เลยพี่ผมเอาสามร้อยแล้วกันนะครับใครรู้หรือดูเป็นนะครับจัดได้จัดไปนะ อ่าเดี๋ยวเอาสมเด็จบ้างนะสมเด็จในบ้านนี้นะ เออเริ่มต้นองค์นี้เลยนะครับองค์นี้ดูผิวพรรณพระดิอกกระบอกเห็นไหมนะครับพี่พี่จ๋าวัดระฆังนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่า นะแกะให้ดูกันแบบชัดๆเนี่ยแกะให้ดูกันแบบชัดๆครับพี่นะครับสำหรับสมเด็จนะ โอ้โหอย่าดูเนื้อดูโซนเนื้อดิ นะครับพี่ดูโซนเนื้อได้เลยเดี๋ยวผมเขียนแบบเป็นราคาติดไว้ให้นะครับเช่นเคยนะครับพี่จ๋าเดี๋ยวผมเขียนราคาติดไว้ให้นะพี่นะนะครับ โหได้เก่าได้ธรรมชาติเลยพี่ เนื้อเป็นไงดูโซนเนื้อดิ นะพี่พี่จ๋าพี่ลองดูโซนเนื้อดิ เอาแบบราคาเบาๆแล้วกันนะพี่พี่จ๋าสามร้อยสิบบาทนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่รายการแรกนะ นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่ดูดิคมสวยนะครับมันไม่เหมือนที่ไหนพี่นะครับไม่เหมือนที่ไหนและไม่มีที่ไหนเหมือนนะครับเพิ่งได้มานะจัดให้เลยเอาสามร้อยสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้เขียนไว้ให้ นะครับสามหนึ่งศูนย์นะครับมาสามหนึ่งศูนย์นะพี่นะรายการแรกแล้วก็ สำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นหล่อโบราณนะครับอันนี้จะเป็นหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยครับพี่ นะครับพี่ดูกระแสโลหะในการหล่อเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าคราบขี้เบ้าเนาะเม็ดขี้เบ้าแม่เม็ดเบ้าดำๆพี่นะครับซึ่งฝังอยู่ในเนื้อหลวงพ่อน้อยอย่างชัดเจนนะพี่นะ นะครับดูกระแสโลหะเนี่ยผมพยายามจะซูมให้ดูแบบเอาแบบชัดๆเลยพี่นะครับพี่จ๋าใช้คำว่าแบบชัดๆเลยพี่เป็นพิมพ์สองหน้า สวยครับพี่หล่อโบราณเดิมๆเลย นะครับหลวงพ่อน้อยนะครับพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยครับพี่รอยประกบชัดเจนร่องประกบคม เอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแหวกม่านครับพี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะอันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่อันนี้ชัดๆชัดๆเลยพี่นะครับนะไม่ต้องไปไหนเลยช้าๆชัดๆเลยพี่หลวงพ่อกวยแน่นอนนะครับแหวกม่านหลวงพ่อกวยโอ้โหสวยจริง นะครับเนื้อหนึกนุ่มจริงมวลสารเดิมจริงๆ นะครับเห็นไหมมวลสารเดิมจริงๆพี่นะครับแตกรายงานด้านหลังโหดปึ๊กเลยพี่นะครับส่องไปนี่เอาอยู่อ่าส่องไปนี่เอาอยู่เลยพี่ เอาไปสามร้อยพี่แหวกม่านนะครับพี่จ๋าแหวกม่านเอาสามร้อย นะครับแหวกม่านสามร้อยสมเด็จครับพี่อันนี้เป็นวัดระฆังนะได้เป็นรูปทรงเจดีย์พี่เจดีย์วัดระฆัง เดี๋ยวผมให้พี่ได้ดูนะครับสำหรับเจดีย์วัดระฆังนะ นี่พี่ดูโซนเนื้ออันนี้แก่ตังอิ้วแน่นอนพี่มวลสารเขาเป็นก้อนเลยไหมเนี่ยพี่โซน่าพระบ้านจะเป็นแบบนี้ได้ไหมมวลสารนะครับมวลสารพระตังอิ้วครับพี่นะครับคือแบบมันได้ส่วนประกอบนะครับต้องใช้คำนี้พี่นะได้ส่วนประกอบเลย โอ้พระสวยมากนะพระสวยจริงพี่นะครับสมกับที่รอคอยนะครับในชุดชอบรอบเช้าเลยพี่นะครับผมกะว่าเล่นให้เลยอ่ะนะครับได้มาผมกะเล่นให้เลยพี่นี่ดูดินะแก่ตังอิ้วนะครับสวยพระบางไม่หนานะครับด้านหลังนี่ชัดๆเลยพี่ดูดินะครับอย่างก็เนื้อแบบพวกก้อนกายศาสตร์พี่นะครับเออเนื้อคล้ายๆก้อนกายศาสตร์เลย ชัดเจนมากสำหรับองค์นี้นะเอาสามร้อยยี่สิบ นะครับแก่ตังอิ้วครับพี่เจดีวัดระฆังนะเอาสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ สามสองศูนย์ครับพี่นะครับในราคาที่แบบสามารถแบบเขาได้อะไรแบ่งปันกัน นะครับแบ่งปันกันพี่เอาสามร้อยยี่สิบบาท นะครับสามร้อยยี่สิบเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงพ่อพ่อแช่ม นะครับพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแช่มเป็นเหรียญกงจักรนะครับสองหู นะครับคมกิ๊บเลยนะครับพ่อแช่ม พ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าพ่อแช่มวัดตากล้องคมกิ๊บเลยพี่ พ่อแช่มเอา เหรียญกงจักรนะนะครับกงจักรเอาสามร้อยแล้วกันพี่พ่อแช่มวัดตากล้องนะครับเหรียญสายเหนียวนะครับน่าจะรู้จักกันดีนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่นะครับเหรียญรุ่นแรกนะ เอาไปสามร้อยผมแบ่งให้นะครับได้มาชุดรอบเช้าแบ่งให้เลยนะครับไม่ดึงนะครับไม่ยืดเยื้อองค์นี้เป็นเฉลิมพระเกียรติไหมนะครับอันนี้ผมยังดูแบบเขาเรียกอะไรพระบางทีอย่างเงี้ยดูเขาเก็บเลยพี่นะผมดูเป็นเฉลิมพระเกียรตินะ นะครับสมเด็จเฉลิมพระเกียรติครับพี่โอ้โหแล้วดูความงดงามเขาดิ ไม่เหมือนที่ไหนและไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนพี่ มันเป็นพระบานนะครับเพิ่งได้มาในชุดรอบเช้านะผมเล่นให้เลย ดูดิดูมวลสารได้ เห็นไหมดูมวลสารได้เลยพี่สำหรับเฉลิมพระเกียรติเอาสามร้อยพี่นะครับผมรัวให้เลยนะเนี่ย เอาไปสามร้อยบาทนะครับสมเด็จเฉลิมพระเกียรติ นะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับแล้วก็มีพระปิตาเนื้อทองแดงเถื่อน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนเลยพี่ผมดูเป็นสายใต้นะพิมพ์ปั้นด้วยนะครับทองแดงเถื่อนไม่ธรรมดานะพี่นะพิมพ์ปั้นอีกต่างหาก นี่แหละพี่สุดความคลาสสิกล่ะนะครับนะองค์นี้ผมเฉิดฉายมากนะครับนะให้พี่ๆได้ศึกษาและสะสมกันนะพี่นะกับพระปิตาสายใต้เนื้อทองแดงเถื่อนครับพี่ นะครับเอา เอาสามร้อยทองแดงเถื่อนนะครับเอาไปสามร้อยเนี่ยพี่นะเรามาร่วมพิจารณาองค์นี้กันดีกว่านะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระขุนแผนครับพี่นะครับซึ่งผมโดยส่วนตัวนะผมว่าน่าจะไปในทางโซนเอ่อเขาเรียกอะไรกูโรงเหล้าทับข้าวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่พระไม่เก๊แน่นอนพี่นะเพิ่งได้มายังไงก็ไม่เก๊ครับพี่สำหรับองค์นี้นะแต่แค่ว่านะครับผมหาที่ลงไม่เจอนะครับพี่พระบางทีบางอย่างลึกนะครับก็ไม่ไม่กล้าไปยัดที่กันเนาะนะครับนะเอาผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วกันนะครับในการหาที่นะจัดได้จัดแล้วกันพี่นะครับเนื้อพระเป็นเนื้อมวลสารนะครับเป็นเนื้อมวลสารสีขาวเลยชัดๆครับพี่นะครับอ่าชัดๆครับพี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ ผมเอาสามร้อยแล้วกันแบ่งปันกันศึกษา นะครับสามร้อยบาทนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบาทแตกปะ เนี่ยพี่บาทแตกสายสายมหาอุดสายเหนียวเป็นเครื่องรางครับพี่นะครับน่าจะเป็นเครื่องรางทางสายเหนือหรือเปล่านะครับอันนี้ผมสอบถามเข้ามานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือบาทแตกคืออะไรนะครับลองดูแล้วกันพี่ เนี่ยมันเป็นเครื่องรางเครื่องรางชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเอางี้กว่าพี่นะไอ้เก๊เขาไม่เก๊อยู่แล้วพี่แต่ผมไม่เป็นหรอกพี่เครื่องรางแบบนี้นะเอาไปสามร้อยนะในชุดรอบเช้านะครับใครดูเป็นเอาไปพี่พี่จ๋าใครดูเป็นเอาไปจอบหลวงพ่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นจอบครับพี่นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับแต่รูปทรงของจอบแบบนี้นะครับน่าจะเป็นรุ่นสองพี่ นะครับรูปทรงของจอบนะนะครับจอบแบบนี้นะน่าจะเป็นรุ่นสองครับพี่เหลืองอมเขียวดีจังเลยไหมพระไม่ได้แต่งผิวพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับเขาเรียกว่าเหลืองธรรมชาตินะครับพี่พี่จ๋าเขาเรียกว่าเหลืองธรรมชาติ ดูเลยตัวหนังสือเป็นแท่งเลยไหมนะครับด้านหลังเป็นลายมุ้งเป็นเกล็ดกระดี่นะชัดเจนไหมล่ะ สองสี่เจ็ดแปดนะครับสำหรับหลวงพ่อไปนะนี่เดิมเดิมจริงพี่เห็นไหมพื้นผิวเป็นเกล็ดหมดเลยนะแล้วดูการแต้มห่วงเนี่ยด้านบนเนี่ย เอาไปสามร้อยนะครับพ่อไป พ่อไปไปสามร้อยบาทนะครับพ่อไปสามร้อยก็พี่วัดเขาตะเขานะครับเหรียญนี้นะพี่นะเป็นเหรียญวัดเขาตะเขาก็พี่ชินราชนะครับ สุดยอดความงดงามอะไรไหมล่ะพี่นะครับหล่อโบราณเดิมมากวัดเขาตะเขานะพี่นะชินราชนะ นะครับพี่ๆท่านใดที่ตามหาวัดเขาตะเขาอยู่นะครับในราคาเบาๆในชุดรอบเช้าของเรานะผมขอห้าร้อยบาทเดี๋ยวพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะซื้อมาเกินแน่นอนพี่เกินแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับพี่นะแบ่งโปรโมชั่นรอบรอบเช้าของเรานะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับวัดเขาตะเขาพี่นะครับเหรียญเชียราชบางเชียบเลยเนี่ยรอยประกบเหรียญชัดเจนนะครับเหรียญบางไม่หนานะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับหายากครับพี่นะครับหายากนะไม่ค่อยได้พบเจอนะนะครับแล้วก็เตารีดนะครับโอ้โหองค์นี้ก็สุดยอดจริงพี่นะครับดูโซนเนื้อเด้ ความแห้งอ่ะดูดินะครับพี่ดูเตารีดเอเนี่ยพี่ดูโซนเนื้อได้นะครับโซนเนื้อจะแห้งนะครับคราบขี้เบ้าเดิมนะครับเห็นไหมคราบเบ้าในส่วนลึกๆนะครับเรายังพอมองเห็นอยู่นะครับพี่ๆเรายังพอมองเห็นอยู่นะพี่นะคราบเบ้าในส่วนลึกๆนะครับเนี่ยพี่พระเขาเฉิดฉายจริงเพิ่งได้มาผมเล่นให้เลยนะนะครับพี่ๆจ๋าได้มาผมเล่นให้เลยพี่นะครับนอกสถานที่ด้วยเนี่ยเอาไปห้าร้อยครับพี่เตารีดเอนะนะครับเนื้อออกดำนวะเลยนะเนื้อคล้ายๆนวะเลยพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อกายศาสตร์นะครับพี่ดูมวลสารบ้านนี้เก็บเนี่ย อันนี้เป็นก้อนก้อนมวลสารเลยพี่นะครับอันนี้เป็นหนีไม่ออกเลยดูดิดูก้อนเห็นไหมว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะครับรวบรวมมวลสารไว้ในองค์นี้นะครับนะสุดเข้มขลังนะครับหรือที่อย่างว่าองค์ก้นคก นะครับพี่เออเรียกอย่างนึงพี่องค์ก้นคกนะครับผมเป็นก้อนขนาดนี้พี่นะครับมันจะไปหนียังไงพ้นละดูเนื้อดิ ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งความแห้งทั้งเม็ดมวลสารที่พี่รวบรวมมาอยู่ในองค์นี้ นะครับเนื้อก้นคกก็พี่นะครับเนื้อเนื้อเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมนะครับเนื้อเป็นเม็ดเลยพี่ สุดยอดความสวยสุดยอดความงดงามนะครับต้ององค์นี้เลยพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อก้นคกนะนะครับอันนี้ต้องอยู่ที่ความไวนะครับใครไวใครได้ครับพี่ของผมไม่มีดึงนะครับของผมไม่มีดึงอยู่แล้วพี่ใครไวใครได้นะครับเนื้อก้นคกสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเห็นไหมพระผมเพิ่งได้มาผมก็ไม่มีดึงพี่นะครับผมให้เลยนะครับให้คือให้นะครับตามสไตล์เราก็พี่ในช็อตเด็ดพระเครื่อง แล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้ องค์นี้ผมดูเป็นหลวงพ่อโบยนะนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อทองเหลืองแบบออกทองรูปบวบเลยพี่ เอาพี่ดูเนื้อเดี๋ยนะครับเป็นเนื้อสมเด็จหล่อโบราณนะพี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะทองเหลืองด้านแห้งเลยเห็นไหมนะครับแล้วออกเป็นเหลืองเข้มด้วยนะ โอ้โหนี่นี่พระจริงๆที่ใช้กันจริงๆเลยพี่อันนี้อยู่ในตลับนะอยู่ในกรอบที่เขาแขวนนะ นะครับนี่ผมก็ไม่ได้แกะนะครับเอามาให้ดูเห็นเห็นก่อนนะครับนี่เพิ่งได้มาก็จัดให้ก่อนเลยนะครับรู้ราคานี้พี่นะครับนะหาซื้อไม่ได้แน่พี่เอาสามร้อยนะครับผมดูเป็นหลวงพ่อโบยนะสมเด็จทองเหลืองหล่อโบราณอะนะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่นี่ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมนะแต่ส่วนตัวผมมองเป็นพ่อโบยเอาไปสามร้อยแล้วกัน นะครับแบ่งให้นะครับไปเดินหาดูได้พี่ราคาพระราคาสามร้อยหน้าพระแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับทางช็อตเด็ดแบ่งให้นะครับอ่าทางช็อตเด็ดผมผมแบ่งให้เลยในดวงนี้เนี่ยองค์นี้จะแก่ตังอิ้วแล้วมวลสารเป็นก้อนนะครับที่เขาเรียกว่าเนื้อกายศาสตร์เนี่ยพี่เนี่ยนะครับองค์นี้จะแก่ตังอิ้วแล้วความเห็นไหมความใสข้างในมันจะเป็นก้อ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 นเห็นไหมนะครับนะแล้วการเซตตัวของเขาพี่คาบเห็นไหมคาบการเซตตัวเขาจะมีรอยคาบคาบที่เป็นคาบกระแจะในเนื้อพระนะครับเป็นก้อนก้อนก้อนเห็นไหมนะครับนะบีบอัดอย่างชัดเจนโอ้โหนี่พระสวยมาก ได้ไหมพี่องค์นี้พระสวยมากนะครับคือเราไม่ได้เอาพระทั่วไปมาให้นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยพระโซนนี้ดูเนื้อดิอ่าพี่ดูเนื้อดูโซนพระดินะครับผมไม่ได้เอาพระทั่วไปมาให้นะนะครับองค์นี้เอาสามร้อยหกสิบบาทนะครับองค์นี้เป็นเนื้อกระยาศาสตร์ชัดเจนครับพี่นะครับพระบ้านนี้ชุดนี้นะพี่นะอย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสุดๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับพี่พี่จ๋าสุดๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดมวลสารนะครับนะคาบความเก่าการเซตตัวทุกๆอย่างได้หมดครับพี่นะครับทุกองค์ประกอบรวมไว้ในองค์นี้เลยนะครับสามร้อยหกสิบบาทนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังครับพี่นะครับแก่ตังอิ้วเนื้อกระยาศาสตร์นะครับผมพยายามจะเขียนราคาพระไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงพี่ไม่สับสนองค์พระแน่นอนสามร้อยหกสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมปัดเศษให้อีกเช่นเคย นะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ครับพี่นะหล่อโบราณครับพี่นะหลวงพ่อศรีสวรรค์นะ เห็นไหมเหรียญหล่อนะเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพี่นะหลวงพ่อศรีสวรรค์พี่ดูรอยหล่อเนี่ยแล้วพี่ดูกระแสเนื้อด้านใน เห็นไหมพี่ดูรอยหล่อและดูกระแสเนื้อด้านในนะพี่พี่จะมองออกเลยว่านะครับความชัดเจนขององค์นี้นะครับนะเขาบ่งบอกตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับเนื้อด้านหลังครับพี่เนี่ยดูเนี่ยดูคาบตะกันเนี่ยคาบตะกันคาบเบ้ารอยหล่อสาแดงนะครับทุกๆอย่างครับพี่ทุกองค์ประกอบนะครับพี่จ๋าทุกๆอย่างและทุกองค์ประกอบครับพี่รวบรวมอยู่ในองค์นี้นะครับในราคาเบาๆครับพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับวินเทจมาเดิมๆนะพี่พี่จ๋าวินเทจมาเดิมๆแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะขออนุญาตเรียกว่าเหรียญที่ระลึกแล้วกันนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญเท่าขนาดกับเหรียญสิบนะน่าจะประมาณเหรียญสิบได้นะครับขอบกระบอกชัดเจนมากสำหรับเหรียญนี้นะนะครับเท่าขนาดเหรียญสิบเลยพี่นะครับด้านหลังเขาเขียนไว้ว่าอะไรนะนะรัตนโกสินทร์ครับพี่หนึ่งหนึ่งสองนะครับเหรียญแบบคล้ายๆเหรียญแบบเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญเก็บนะพี่นะเออเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญเก็บเก่าอ่ะนะครับผมเอาสามร้อยพี่นับง่ายๆสั้นๆนะครับใครไวใครได้พี่นับตามสไตล์เรานะครับแล้วก็ขุนแผนชมตลาดนี่กับพระแท้แรดูง่ายครับพี่นะครับเนื้อชินเขียวออกวังบัวหรือจะออกสุพรรณบุรีอันนี้ต้องไปแยกแยะกันอีกทีนะครับพี่พี่จ๋าอ่าเราต้องไปแยกแยะกันอีกทีครับพี่นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่า น่าจะอยู่ในโซนของวังบัวหรือเปล่าพี่เนื้อชิ้นเขียวพี่พระแท้นะเป็นขุนแผนชมตลาด นะครับพี่พี่จ๋าเป็นขุนแผนชมตลาดอย่างชัดเจนครับพี่ดูพิมพ์มาแล้วกันนะครับถือดาบเห็นไหมนะครับชมตลาดนะครับในโอ้โหพี่พระแบบนี้จริงๆอ่ะนะครับถอดยากนะครับถอดยากครับพี่นะครับ เอาสามร้อยครับพี่นะครับนะให้ไปศึกษาให้ไปสะสมกันนะครับในราคาเบาๆครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าในราคาเบาๆครับพี่เนื้อชิ้นเขียวนี่พระแท้นะครับเอาไปสามร้อยนะครับราคาพระแท้แบบกรุบกริบมากนะเบอร์แบบกรุบกริบมาก นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนักเลงโตนะครับพี่พี่จ๋าองค์นี้นะสมเด็จวัดเกศครับพี่นะครับเป็นพิมพ์นักเลงโตนะครับพี่ดูแขนหักศอกก็ได้นะอันนี้ชัดเจนนะครับไม่ได้มั่ววัดนะแล้วดูความเก่าแล้วกัน เห็นไหมไม่ได้มั่ววัดนะพี่นะดูความเก่าแล้วกันพี่นะครับนักเลงโต โอ้โหความสวยสุดยอดจริงๆนะครับดูดีโดดเด่นด้วยมวลสารนะครับโดดเด่นด้วยมวลสารอะไรด้วยธรรมชาติพี่ สำหรับองค์นี้นะครับพี่ดูคาบด้านหลังนะโอ้โหเป็นไงเป็นก้อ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 นเลยพี่ นะครับ เอาราคาเบาๆ นะพี่จ๋าองค์นี้นะนักเลงโตนะสวยสวยกิ๊บเลยเอาสามร้อยเผื่อท่านใดอยากได้นักเลงโตในชุดรอบเช้าไว้ใช้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่นะนิยมนี้ผ่านการแขวนผ่านการใช้มาบ้างนะแต่ด้วยความเก่าและความคลาสสิกครับพี่นะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินแบบ เก่าแบบถึงยุคได้ใจอะไรเงี้ยนะนะองค์นี้ว่าตอบโจทย์แน่นอนพี่นะครับถ้าถึงจะอาจจะไม่สวยกิ๊บแต่ผมว่าบนเดิมดีนะนะพี่ๆได้แขวนแบบพระเดิมๆเนี่ยเห็นไหมดูร่องรอยการหล่อดูรอยธรรมชาตินะครับพี่ๆเอาไปใช้ได้เลยพี่เอาไปใช้พุทธคุณนะพี่นะด้านล่างนี่ดูรอยช่อเนี่ย เอาสามร้อยแล้วกันพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับเนื้อสวยมากเนี่ยดูดูเนื้อหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับดินกรองพี่ลองสังเกตจากเม็ดเห็นไหมเม็ดกรวดนะ ตามพื้นไหนไหมเม็ดเท่ากันเลยดินกรองจริงไม่มีมาหยาบไม่มีมาแบบเขาเรียกอะไรไม่มีแบบว่าเขาเรียกเนื้อแบบว่าต่างเนื้อกันนะคือดินกรองอะพี่เข้าใจคำว่าดินกรองไหมเม็ดกวดจะเท่ากันพี่พิมพ์จะคมสวยนะครับพี่ดูหนุมานดิไม่ว่าจะเป็นช่วงใบหน้าช่วงแขนช่วงอกช่วงเอวช่วงเท้าเห็นไหมนะทุกๆอย่างเป็นมิติครับพี่นะทุกๆอย่างเป็นมิตินะนะครับแล้วพี่ดูด้านหลังเนี่ยนะรอยนิ้วมือบางๆก็พี่แล้วรอยปาดนะครับพี่ดูดิเม็ดกวดเนี่ยเป็นไงเท่ากันทุกเม็ดนะครับพี่เท่ากันทุกเม็ดครับพี่รอยอุดเดิม เห็นไหมร่องรอยการอุดอุดยังอยู่เดิมๆแล้วอุดเป็นอุดมวลสารนะพี่นะเป็นผงปูนครับพี่ผสมมวลสารเห็นไหม โอ้โหชัดเจนพี่ไปสามร้อยนะครับผมก็ไม่ได้เร่งราคานะได้มาแบบไหนผมก็จัดให้เนาะแล้วก็องค์นี้ จริงๆสำหรับองค์นี้นะครับเป็นวัดเกตอาจจะเป็นประมาณแบบนอกพิมพ์หรือเปล่า นะครับเป็นวัดเกตกับพี่แล้วดูก้อนมวลสารเขาเนี่ย โอ้โหวันนี้นะพระสมเด็จชุดบ้านนี้นะนะครับผมบอกคำเดียวเลยพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะมาถูกทางเลยพี่นะมาหาผมในช่วงเช้านี่พี่มาถูกทางเลยนะ เพราะว่าพระดูในแต่ละองค์อะ สุดทางนั้นพี่ไม่ใช่พระถอดด้วยนะครับเป็นพระเก็บจริงๆดูดิไม่ดูวงแขนดิด้านในลึกด้านนอกตื้นเห็นไหม วงแขนสวย นะครับมันอยู่ที่มุมมองในการเอ่อดูเนื้อพระนะ พระสมเด็จเนี่ยพี่นะครับมันมีความเขาเรียกความคลาสสิกในแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับธรรมชาติแต่ละองค์เนี่ยพี่ดูดินะครับธรรมชาติไม่เหมือนกันครับพี่นะครับส่องไปพี่พี่ก็พอมองออกว่าพระเก่าจริงหรือไม่จริงนะครับพระเล่นหรือไม่เล่นนะครับพอมองกันออกอยู่แล้วนะครับเป็นพระกระแทบทุกคนที่อยู่กับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในยอดยุทธทั้งนั้นนะครับอย่างวัดเกตองค์นี้พี่นะเป็นวัดเกตนอกพิมพ์นะนะครับผมเอาสามร้อยแล้วกันนะครับสามร้อยอย่างเดียวนะครับส่วนมากก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อเชยครับพี่พ่อเชยวัดบางกระสอบครับพี่พิมพ์แขนหักศอกนะ นะครับหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับเป็นพิมพ์แขนหักศอกครับพี่นับเนื้อผงคุกรักอันนี้น่าจะจุ่มรักดำด้วยนะนับชุบชุบรักดำไปด้วยนะครับอันนี้ได้ความเก่าครับพี่นะครับได้ความเก่าและความคลาสสิกคือเราไม่ได้แกะขอบออกนะครับได้แบบไหนเราจัดให้แบบนั้น สามร้อยบาทนะครับผมรู้ให้เลยเนี่ย นะครับพี่พี่จ๋าผมรู้ให้เลยเนี่ยนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เนื้อพระสวยมากนะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อวัดช่องลมครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋านี่ดูดิ นี่เหรียญหล่อวัดช่องลมมันต้องเนินเนินเนอะอย่างนี้พี่ร้อยหล่อครับขี้เบ้านะครับหน้าตาความแห้งกระแสเนื้อนะครับมันต้องแบบแห้งๆนะครับนะเนื้อพระด้านหลังนี้ต้องคมนะนะครับด้านหลังไม่คมไม่มีนะด้านหลังนี้ต้องคมเลยดูดิ นะทั้งคมกระแสเนื้อต้องแห้งนะครับทั้งคมและกระแสเนื้อต้องแห้งครับพี่นะครับเอาเอาห้าร้อยนะวัดช่องลมนะครับอ่าวัดช่องลมไปห้าร้อยบาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่องค์นี้จะออกแบบโอ้โหผมชื่นชอบผิวเขานะพี่ดูผิวดิเห็นไหมผมชื่นชอบผิวเขานะนะครับองค์นี้น่าจะเป็นถ้าถ้าส่วนตัวนะผมดูเป็นห้าชายนะแต่อาจจะหล่อแบบไม่ได้สวยสมบูรณ์แต่มีคราบ นะครับพี่พี่จ๋าขออนุญาตใช้คำว่ามีคราบแล้วกันพี่นะมีคราบออกเหมือนแบบเอาออกเงินเงินเห็นไหม คือเนื้อโลหะมันอาจจะผสมแบบไม่เข้ากันก็ได้พี่ใช่ไหมดูดิ นะเป็นคราบๆเห็นไหม นะพี่พี่จ๋าเป็นคราบๆอะไรไหมเป็นคราบๆเป็นรอยเหนอะนะครับร่องรอยการหล่อองค์นี้คือรอยตะไบแบบตะไบหมดเลยเห็นไหมรอยเดือดยังเห็นอยู่เนี่ยนี่นี่นี่รอยเดือดเนี่ยนะครับแต่เขาตะไบหมดเลยเห็นไหม นี่มันเป็นธรรมชาตินะแล้วผมเพิ่งไปเจอบ้านเนี่ยพี่นะครับไม่เคยเจอด้วยเนี่ยอันนี้พิมพ์ขี้ตา นะพี่พี่จ๋าพิมพ์ขี้ตาครับพี่ นะเหมือนจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะหรือเป็นพิมพ์นิยมอะนะมองแทบไม่ออกเลยพี่ก้ำกึ่งเหลือเกินผมก็ห้าร้อยแล้วกันนะครับน่าศึกษาพี่องค์เนี้ยนะพี่จ๋าน่าศึกษาครับพี่นะครับแล้วก็ฐานแซมอันนี้จะเป็นฐานแซมบางขุนพรหม นะบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับพี่ โอ้โหแม่ดูคาบกรุเลย แน่นๆเห็นไหมคาบกรุนะ เนี่ยดูดิพิมพ์อกร่องพี่อกเป็นร่องร่องลงลึกลงไปเลยนะนะครับ เก่ามากนะครับพี่พี่จ๋าเก่ามากแล้วดูเนื้อตรงนี้รอยกระเทาะเนี่ยเนี่ยเก็บไม่ดีเห็นไหมแต่ยังเห็นมวลสารด้านในพี่เห็นไหมพี่พี่จะเห็นมวลสารด้านในเนื้อพระเลยเราได้เปรียบตรงนี้เลยพี่เห็นไหมเห็นมวลสารเลยเนี่ยเห็นไหมเม็ดแดงยังฝังอยู่ด้านในเนื้อเลย นะครับเราเราเห็นมวลสารเลยพี่องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะเอาสามร้อยพี่ฐานแซมนะครับกระเทาะนิดนึงนะกระเทาะด้านหลังนิดนึงไม่เป็นไรนะครับถือว่าแบ่งปันกันแล้วกันนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี้ไม่ต้องเขียนหรอกน่าจะมีองค์เดียวนะครับเราก็หลวงปู่ทวดนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเออเขาเรียกอะไรเบตง งดงามยิ่งนักนะครับเบตงนะนะครับผมชอบอะไรรู้ไหมพี่ผมชอบตรงโค้ดนี่แหละพี่ตัวเลขนะนะนะครับตัวเลขเขาเก่าจริงพี่นะครับพี่พี่จ๋าตัวเลขนะดูเนี่ย ความเก่าดูดินะครับแล้วมันอยู่ในกระเช้าไงพี่นะครับมันอยู่ในกระเช้าพอเหือเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นไข่ขึ้นคาบเลยไหมนะครับขึ้นไข่ขึ้นคาบเลยพี่น่าจะห้าสองหนึ่งไหมถ้าจำไม่ผิดดูดิ น่าจะใช่นะห้าสองหนึ่งเก่าจริงพี่เก่าจริงเดิมจริง เอาสามร้อยนะครับเบตงนะครับเบตงสามร้อยแล้วก็วัดระฆังอีกหนึ่งองค์พี่อันนี้จะแก่มวลสารนะครับพี่พี่จ๋าวัดระฆังองค์นี้นะจะโดดเด่นอยู่ในช่วงของมวลสารแล้วกันเนี่ยดูเนี่ย นะครับพี่พี่จ๋าแม่ดูรอยเซ็ตตัวรอยปูไต่รอยหนอนด้น เนี่ย เห็นไหม ดูรอยเซ็ตตัวเลยปูไต่หนอนด้นนะครับมวลสารน่าจะเป็นก้อนก้อนก้อนเลยนะองค์นี้ออกโซนเขาเรียกอะไรโซนเหลืองมวลสารนะครับถ้าเหลืองมวลสารที่จริงจะออกเหลืองแบบนี้นะครับแล้วพี่ดูรอยรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระดิ เห็นไหม รอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระนี่นะครับโอ้โหนี่เซ็ตตัวแบบแล้วคราบแป้งเดิมนะแน่นๆนะครับพี่พี่จ๋าคราบแป้งเดิมนะแน่นๆนะครับโอ้นี่มวลสารแบบเด็ดมากอะนะครับพี่พี่ มวลสารแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆเอาสามร้อยเก้าสิบนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อโซนมวลสารสามเก้าศูนย์นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็ผมบอกแล้วนะครับนะชุดนี้นะผมถึงต้องเล่นเลยพี่นะครับได้มาเนี่ยเออเล่นเลยพี่สามเก้าศูนย์นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตะกรุดนะครับดอกนี้จริงๆอ่ะเป็นของหลวงพ่อพิษวัดขมังครับพี่นะครับอั่วทองเหลืองนะครับแล้วเชื่อมเงินนะ นี่อั่วทองเหลืองเชื่อมเงิน ไขตะกั่วเดิมๆนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังครับพี่ นี่ดูดิอั่วไม่มีที่อื่นพี่ตะกรุดคู่ชีวิตนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมัง เอาแบบราคาแบ่งกันนะนะครับพี่พี่จ๋าดอกนี้นะหลวงพ่อพิษวัดขมังนะเพิ่งได้มาพี่เอาไปห้าร้อยนะครับชุดรอบเช้าเลยพี่ห้าร้อยบาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ